วางเพลิงพี่น้อง เพลิงศพนะ อ่าพิธีข้าว เกิบกับเฮียว่า คนกลายเตอร์เนาะ สุวิธีพี่น้อง วางเพลิง คนกลายอยู่พี่น้อง
ไปใส่เสียซื่อๆแล้ว เก็บมาเคนเก็บมาเคนให้กู เรื่องเอามีต้นอยู่แล้ว เปื่อยแล้วบ่
พิธีข้าวพี่น้อง
เอามาพี่รถหน้าพี่ บ่มีเนาะ เขาว่าโยนจนเมื่อยก็บ่ได้เราบ่ได้เราเราบ่อยากมา
โอ้ยไฟกับที่ในบ้านนี่แล้ว
เออบ่พื้นเราบ่อยากมาแล้วก็โยนได้ใส่โยนได้ก็บ่แตก
โอ้ย
กิ้งขลุมบ่โอ้ยพงดงดอง
ไข่อีหลีได้เขาอ่ะ
คนก็หลายพี่น้องหลายแห่งเนาะ
ข้อยเห็นอยู่โดนแกน อีตาน่ะโยนขึ้นบ่ขึ้นสูงลงเลยมาถือกันค้อนเปื่อย พกถือค้อนเปื่อยบ่แต่กิ้งกลุมหมดเลย เฮามันงืด เป็นได้จังได
ไอ้นายกเด้พูดหลอดไม่เหาะคนนี้เออดองดอง พูดจะดองน้ำแตก เจ็บรั่วเออ
คนก็หลาย
เออดูหน้า
งืดเฮาก็งืดอยู่อันนี้เฮาเห็นเห็นกับตา
เห็นเห็นคือกันนั่น โยนตัวได้บาท บ่เตะ
คนก็หลายแม่ค้าเนาะกับจัว
ไข่เนาะ
ให้ได้พอข่าวก่อนพี่น้องนะ วางเพิ่มตำลังเนาะ
เอาเด้อเขามาเอาเด้อ ดอกไม้ทุกเทียน
ก็หลายตัว แต่หลายพี่น้อง วางก่อนเนาะ
มาเมื่อเช้า เพิ่งให้พอพี่น้อง
คนก็หลายพี่น้อง คนก็หลายพี่น้อง
คนก็สมสมควรอยู่เนาะ
อืม
เอาก็ที่วันยามฟ้ายามฝนก็ มีหลาย คาถาของเพิ่น
แม่นถ้าบุญเพิ่นหลาย
บ้านบ้านถือหลาย
คนดีเพิ่นมี เป็นความทรงจำหลาย
เอาก็คิดว่า สิบ่มีหลายปานนี้เพราะว่าหนึ่งว่าก็ยังมีทำงาน สองว่าก็
เออเด้
คันยาก เดี๋ยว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  แป๊บนึง เอาเอา
เอาฝากตัวก่อนข้างในอีกเด้อ กระบอกให้มันได้หลายภาพ
ได้แล้วได้แล้ว
ออกไปอัดใส่ไป
แนมมันหนูว่า
แม่ตัวไปเขาหมู่
มามามา
เอาคะแนนแล้วเตรียมสีว่างไปท่าจูอยู่พุทธ ไปไป
คนก็ลายอยู่พี่น้อง
แฝดหน้าถ่ายรูปสองคนแฝด
เตรียมจูดพี่น้องอย่าพ้นมาเนาะ คนก็สิหลายเติบนะคน เตรียมจูมันคนเริ่มลาย ป้าสุรอเขาหักมาพี่น้องหักเห็นหน้าเห็นตา
สวัสดีครับ
เตรียมจูพี่น้องนะใส่น้ำมัน อย่าพ้นมาเนาะ เตรียมจะพ้นมาพี่น้องอย่าพ้นมา แม่ค้าแม่ค้าจะค่อยรถ แม่ค้าแม่ค้า อยู่ทาแม่ค้าอยู่ทาเบิ่งกับฉันเอา พูด ด้วย ให้แกเอา เก็บเอาเก็บเอาอ้าย ผู้ว่าได้แห้งแน่ ว่าเงินบาทพี่น้อง
น้ำมันได้เป็นโจมแล้ว
ปลาน้องดามคือดาราชน้องดาม
เก็บเลยเนาะ เอาแต่เงิน
เป็นเงินบาทนะ ทำจุดพี่น้อง ขึ้นสวรรค์แล้ว ขึ้นสวรรค์แล้วนะ ขึ้นมาขึ้นมาซ่านแล้วมันขึ้นมาขึ้นมาซ่าน แล้ว คือแล้ว เพื่อนไพ่ใหม่มัน ทางผ้าเด้อ ทางเด้อ คือมาที่ตรงนี้แล้วไปไปมันได้บัดนี้
ดีไปเวียนแล้วก็ไปเรียกมันนั่นอันกบย่างกบ
มาแล้ว
เก็บเอาเด้อเก็บเอาเด้อพวกกระโปรงมาสะอาดเด้อ
วัดอยู่แล้วมันหนาวเนาะ
เพวกบวชเมื่อได้เมื่อเข่าพามงคลได้พวกบวช อยู่ว่าบวชเมื่อเบิดบ่ได้ซิกอีกบ่ ยังจะองค์ ยกในเด้ มือบุญเจ้ ไอ้เออพนักงานเจ้าเองเนี่ย
เขาคุ้งเขาคุ้ง เจ้าเขาเย็บเขาอีกเจ้า
โอ้ยไปได้อย่างบ่ฮ้อน อยู่น้ำกันหลายคนเด้อ
หรือยังคะ เตรียมหรือยังเตรียมจะกลับหรือยัง
โอ้ยแฮมได้บัดนี้
อันนี้แหละ
อืม
มันบอกโฟกัส
ว่าว่าสนมันพี่น้องไปแล้ว โอ้ยแฮมแฮม
แต่ยาน้ำไม่ดำบ้าง แต่ยาน้ำไม่ดำ
เนี่ยเนี่ยไอ้ดำ
โอ้ยแฮมแฮม กันพ้นห้ามพี่น้อง
ที่เราให้อ่ะ แม่นมาเลย
อ้าวเราคิดว่าเล่นหาได้ เราคิดว่าเล่นหา
ไม่เมื่ออยากอยากยังโทษทางอยู่เพื่อนนี่นี่ผมมาส่งให้
ลาเลยพี่น้องฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อแม่คลิปหน้าสบายดี ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย